สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการสะสมธนบัตรแบบที่ 17 รัชกาลที่ 10 นะคะ สะสมในรูปแบบของหมวดเสริม S นะคะ หมวดเสริม S 3 ราคานี้ 100 บาท 50 บาท และ 20 บาท เราสะสมเพื่ออะไร 1. ความสุขทางใจ 2. การสะสมเพื่อเป็นเงินออมในอนาคต เงินออมในอนาคตคือเราไม่ได้คิดว่าจะต้องสะสมมากมายอะไร เพียงแต่ว่าพอเราสะสมแล้วมีความสุข ชอบที่สะสม สิ่งที่เราสะสมวันละน้อยมันเริ่มมากขึ้น ต่อไปเป็นเงินออมได้เกิดจากการที่ว่าเราจำเป็นต้องนำออกมาใช้ อย่างที่น้องๆที่เป็นนักสะสมรุ่นใหม่ ก็คงพอจะเข้าใจจากการสะสมแบงก์ UNC และแบงก์ผ่านการใช้งาน เรามักจะคัดเลือกแบงก์ที่ไม่สวยหรือผ่านการใช้งานออกมาใช้ก่อน คอลเลกชันในการสะสมเป็นแนวทางที่ทำให้เรามีความสุขอย่างน้อย อ้าว ฉันมีนะ เธอมีไหม หายากนะ เธอมีอย่างฉันไหม อันนี้คือแบบแนวของการสะสมแบบคอลเลกชันของหมวดเสริม S การหมุนเวียนผ่านมือหรือในวนเวียนของการใช้จ่ายเงิน ไม่ว่าจากเงินทอนหรือว่าเงินซื้อขาย โอกาสน้อยที่จะเป็น UNC โอกาสน้อยที่จะเป็นหมวดเสริมที่เราจะเจอ และต่อไปโอกาสน้อยที่เราจะเจอ ด้านหลังธนบัตรแบบนี้ การระบุโทษเก่า ซึ่งพอเริ่มมีแบงค์แบบที่ 17 ในเดือนเมษายน เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ มันจะมีการระบุโทษเพียงเริ่มแรกแล้วต่อมาการระบุโทษจะเปลี่ยนเป็นโทษอาญา เพราะฉะนั้น การระบุโทษเก่าเลยกลายเป็นสิ่งที่หายาก จนแม้บางคนก็บอกว่าเป็นการผลิตผิดมาจากโรงพิมพ์ธนบัตรแต่ไม่ใช่เป็นการผลิตในช่วงการผลิตรุ่นแรกของแบบที่ 17 เพียงแต่ว่าการระบุโทษนี้ถูกทักท้วงว่าเป็นการระบุโทษที่ไม่ตรงตามกฎหมายปัจจุบันจึงมีการเปลี่ยนระบุโทษเป็นระบุโทษตามประมวลกฎหมายอาญานับแต่นั้นมา เพราะฉะนั้นการระบุโทษ 40,000 บาทในแบบที่ 17 จึงเป็นยุคสุดท้ายของการระบุโทษที่มีระบุโทษทั้งโทษจำและโทษปรับ ไม่ได้รวมความการระบุโทษแบบครอบจักรวาลเหมือนการระบุโทษประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งไม่ว่ากฎหมายจะเปลี่ยนเป็นระบุโทษมากขึ้นยังไง การระบุโทษนี้ก็คือจะระบุโทษตามกฎหมายในยุคนั้นๆ ลายเซ็นแรก ของแบบที่ 17 คือลายเซ็นรัฐมนตรีคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์คุณวีรไทยสันติประภพ หมวด0พอ S ในชุดนี้ 150 และ 20 บาท เป็นหมวดเสริมในยุคคอลเลกชันที่ เป็นยุคเก่า เป็นหมวดเสริมหายาก และ ท้าทายว่าใครมีแบบนี้บ้าง พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ